ตาว่าจะให้คุณพงศกรรักษาการที่นี่ไปก่อน
ตา ตาคิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าเป็นผมนะผมไล่เขาออกจากบ้านไปแล้วด้วยซ้ำเป็นญาติก็ไม่ใช่
เราทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงคุณพงศกรกับคุณแม่เขา บางทีเราก็ไม่ควรมองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปนะคะ ตาจะไปปฏิบัติธรรมค่ะ ไปช่วยปลดปล่อยพ่อกับแม่ แล้วก็เปรตตนอื่นๆ ในระหว่างนี้ตาก็จะให้คุณพงศกรดูแลที่นี่ไปก่อน
ผมว่ามันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะตา ถึงกับจะยอมทิ้งบริษัทเพื่อไปปลดปล่อยเปรตเนี่ยนะ
ค่ะ คราวนี้คุณไม่ต้องไปกับตาก็ได้นะคะ
ตาไปกับผมหน่อยครับป้า
จะไปไหนคะ
เดี๋ยวตาก็รู้มา
วอ วอ นี่มันอะไรกันคะ
ผมว่าเราควรหาหมอทั้งคู่นะตา บางทีสิ่งที่เราเห็นหรือที่เราเจอเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราคิดไปเองก็ได้นะครับ หรือ หรือที่เขาเรียกว่า ว่าจิตปรุงแต่งอะตา
นี่ขนาดนี้วอยังไม่เชื่ออีกเหรอคะ
ไม่รู้สิครับ บางทีผมว่า ตาอาจจะคล้อยตามหลวงพ่อมากเกินไปนะ
วอ
ตาผมเองก็เป็นเหมือนกัน สิ่งที่ผมเห็นมาเนี่ย ผมอาจจะมโนไปเองก็ได้
ถ้าวอคิดแบบนั้นก็เชิญวอไปตรวจคนเดียวนะคะอย่ามายุ่งกับตาเพราะตาเชื่อว่าสิ่งที่ตาเห็นมันคือเรื่องจริง
เดี๋ยวสิครับตา ยังไงก็ลองปรึกษาหมอดูก่อนนะ
ปล่อยค่ะ
ตา ลองดูก็ไม่เสียหายนี่ครับ
ตาบอกให้ปล่อย
ตาผมว่า
อย่ามายุ่งกับตาอีกนะคะ ตามันคนบ้า คนหลอนคนมโน เชิญวออยู่ในโลกสวยๆของวอต่อไปเถอะค่ะ
ตานี่ทำไมคุณไม่เข้าใจผมเลยอะ โธ่ตา ไม่ฟังกันเลย
ไม่อยู่แป๊บเดียวทะเลาะกันอีกแล้ว แบบนี้จะได้เกิดไหมว่าเรา พ่อเนี่ยก็จริงๆเลย เห็นว่าตั้งขนาดนั้นแล้วยังไม่เชื่ออีกทำยังไงเนี่ยเชื่อสนิทใจเนี่ย
Bugaboo Inter